นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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 สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรห like ังสัมมาอรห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 ัง สัมมารอรหังสัมมารอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังบทอธิษฐานขอขอโหสิกรรมกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสารจิตจกรรมังอสันจิตจกรรมังขมันตุเมอโหสิกรรมังภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวัจีกรรมมนโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำร่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้ข้าพเจ้าและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษให้เป็นอาโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพรเจ้าก็ตามข้าพรเจ้าขออาโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดนใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจความทุกข์อย่าได้กล้ำกลายความเจ็บไข้อย่าได้บังเกิดมี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยสเสนียจันไรและอุปปัฏะะวันทารายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปเมึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จเทินขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่บรรพบุรุษ บิดามารดาครูอุปัชาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพระเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติเจ้าเกียรชาตาเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวาประจำกายทุกพระองค์เทพ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพญายมราช นายนิรยาบาลแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระพายแม่พระเพิงแม่พระโพศกพระพูุิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่พูดผีปีศาจส,สัมภเวสีทั้งหลายทั้งที่เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัพพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวงทั่วทั้งจักรวาล ขอให้ท่านทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้และจงได้รับผลบุญกุศลในครั้งนี้โดยท่วนทั่วทุกกันเถิดถ้าท่านมีทุกขขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้วขอให้ท่านได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิตโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขนินทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรและกรรมอพยาปชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอ,อนนโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดปรดแผ่เมตตาให้สรรพสัตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตานังปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตะโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้า